สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกันยามแลงทั้งช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official ครับ วันนี้เฮารถเฮา พักกระตื่นครับพี่น้อง ไปบัดนี้เฮาออก หาเลาะตัว เลาะหยังมาตีเลาะกินครับ ออกหาเลาะกินครับผม โอ้ รถผมเป็นคันสุดท้ายรับรองเลยหัวแรง เหี่ยวเต็ม
คนนี้ก็เป็นไหม
ครับพี่เปาสวัสดีครับ
ไหม
พี่เปาพี่เปา
พระโคราชออกสำลีแล้วโยมสำลีเนี่ยที่วัดเขาออกแล้วโยมสวนต่ำ
แต่มัน
แต่อย่างนั้นพยาบาลใจถึงมา
แต่มันพักกันรอเนาะ
โอ้ยผู้ถือกล่องเนี่ยรอ
มันเป็น
<laughs> ย่องย่องเอากันเฮา
แล้วโคราชบ้านเราก็เป็นเช่นเดียวกันโยมที่ว่าจบตำรวจไอ้
ป้าดโธ่
จบตำรวจจบพยาบาลเป็นหมอเป็นพยาบาลก็มาพูดภาษาพระบางทีพูดไม่รู้เรื่องบางที
โอ้มันตั้ง
พูดไม่รู้เรื่องพาไปหาหมอ
เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
บอกหลวงตาว่าไปหาหมอโรงพยาบาล
คุณนะ
หมอก็ถามหลวงตาว่าหลวงตาเป็นอะไรมาคะ หลวงตาก็บอกทุกทันทีเลยโยมเอออาตมาเป็นเจ้าอาวาสนะโยม
นางเอกนางเอก นางเอกนักข่าวเมื่อวานสัง
อาตมาเป็นเจ้าอาวาส
อันสัมภาษณ์นักข่าวอันไทย พี บี เอส พุ่นเด้อเมื่อวานนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่พระคุณเจ้า
จังไดจังไปสัมภาษณ์นักข่าวไทยพี
ไม่ใช่อย่างนั้นคือคุณหมอถาม
บี เอส เขาเจ้ามาทำข่าวกับบอดอยู่หลังเวที
หลวงตาน่ะ เป็นอะไรมาหาหมอ
ฮะ
นั่นแหละเพิ่งได้รับตาตั้งเมื่อวานนี้เป็นเจ้าอาวาสนะโยม หมายถึงว่าหลวงพ่อเจ็บป่วยอะไรมาหาหมอข้าหมอก็ถาม
สวัสดีครับ
คนมาเบิดเฮียนเบิดซ่านผู้ใดนี่
หลวงพ่อก็ตอบทันทีเลย
เฮ้ย
บ้านหลังนี้
อ๋อกำลังเพ่งบาลีซะด้วย
โอ้แม่
อ๋ออาตมาภาพ
เขาอยากเห็นพี่อุ๋งอิง
รู้สึกว่าตำมือนะโยม มันเริ่มจะมรณภาพ
นาน
แล้วหัวเข่ามันก็มรณภาพลงแล้ว เนี่ยยังไม่พอเอกข้าเท้าสองข้างมันก็จะเริ่มมรณภาพไปโยม
น่า ปวด
โดยเฉพาะอาตมาเนี่ย จำวัดไม่ค่อยได้
บรรยากาศอัน
จำวัดไม่ค่อยได้
หน้าเวทียามแลงครับ
หมอได้ยินจะเป็นไปได้ยังไงหลวงพ่อ
แสดงว่ามีพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอลกันหน่อย
มันจะเป็นไปได้ยังไงหลวงพ่ออยู่วัดไหน
เราก็สิไปเบิ่งไปเรื่อยๆ
พ่อหลวงพ่ออยู่นี่แถวนิคมนี่โยม
พี่อุ๋งอิงได้
ทำไมหลวงพ่อบอกจำวัดไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คือหลวงพ่อนี่นะจำวัดไม่ได้
โอ้ยจักมันซื้อ จักแม่นของไผเป็นของไผเนี่ย
ก็นั่นแหละจะเป็นไปได้ยังไงจำวัดไม่ได้
เต็มทีบเต็มแดนเลย
แต่ถ้าซื้อไข่กันก็สิมานั่งอยู่ดีเนาะ
เออ พระวันตุติ
กินแล้วบ่เฮา
จำวัดไม่ได้คำว่าจำวัดของพระเขาบอกว่านอน นอนไม่ได้นอนไม่ค่อยหลับ
อากาศร้อนครับพี่น้อง
เออคุณหมอบอกว่าพระจำวัดตนเองไม่ได้
คุณแม่สุภาพกับย่างพุ่นเฮินอยู่พุ่น
นี่ก็คือการสื่อสารกันเนี่ยคนละภาษา
เอาเขาเจ้าคือใส่สารน้ำมัน
แต่วันนี้ภาษาอีสาน
ดีแท้เป็นจะเอาไปปูนเต้นเขาแท้
นะ ภาษาอีสานจะมาเล่นเขตภาษาโคราชนะ ก็แปลกนะโยมเนาะ
แม่นบ่ล่ะเขาเจ้าบ่เอาพวกนี้พี่น้องครับ
ภาษาต่างถิ่นต่างที่แต่ชอบกัน นะภาษาอีสานโยมบางคนอยู่อีสานย่างลิเกโคราชไปเล่น แม้แต่โยมอยู่บุรีรัมย์โยม
กินขนมบ่ เห็นไหม
อยู่บุรีรัมย์อยู่สุรินทร์
บักหลายหนึงโอเค
นะก็ยังนิมนต์พระเทศโคราชไปเทศนะ
อันนี้บักหลายหนึงไหม ขนมผู้ใดผู้นี้
อยากฟังพระเทศแถวโคราชที่ออก ยูทูบ
โอ้นะออกทูมูฟแล้วว่ะ
สำเร็จคือค่ะ
อุ้ยอันนี้ศาสตร์วัดมันมัน ป๊าด
ตาไล่อย่างสม
ฮะ
โยมแถว บุรีรัมย์แถวประโคนชัยนิมนต์อาตมาภาพไปเทศแถวนั้น
จำได้เลย แต่ว่าเพิ่นเอฟซีบ่ถือ จำได้อยู่แต่ว่าเพิ่นเอฟซีบ่ถือซื่อ
ที่นี่เทศยามนี่โยมโอแดดมันร้อน
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
แดดมันร้อนที่นิโยมที่จัดงานฉลองอาทิแถวนั้นก็อยากจะเห็นหน้าค่าตาพระโคราช
คุณแม่คุณ
เพื่อหน้าตาพระที่ประเทศ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่เอิ้นแล้วไม่ดู
หน้าตาเป็นยังไงเนาะอยากจะเห็นหน้าค่าตา
เอิ้นแล้วไม่
เต้นที่ว่าสูงก็ยังไม่สูงโยมธรรมาสว่าสูงก็ยังไม่สูง เนี่ยอยากจะเห็นพระจากทางโคราชประเทศ
นี่
พี่ทำงานเหรอ
ธรรมาสว่าสูงแล้วยังไม่สูงเอาก้อนบล็อกนะอิฐบล็อกมารองอีกสองก้อนไว้ธรรมาสสูง
ครับ
แม่พระก็เตอถือวันพระไปใหม่ๆด้วยโกนหัวไปใหม่ๆ
มีแต่ตัวน้อยๆเนาะคนถามยังเมื่อกี้นี่
ครับ
เอิ้นซื้อไม่ดู
ก็เลยก็เลยเผายางว่าไหม โอ้ยอันนี้บ่แม่นบ่แม่น พอคั่วบ่แม่นนี่พอคั่ว
โอ้แต่เขาสิทายก็ไปอีกเลยก็เลยเฝ้ายางว่ามันยังเร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่น่ะตัวจริงน้อยมาก
มวนเลยบัดมวนเลยบัด
รอพอรอเลย ผมแปมค่ะ
ป้องกันอยู่นี่ล่ะคุณน่ะคุณอยากก็มาคุณอยากก็มา คุณย่าก็มาครับคุณย่าก็มานะครับ มวนเลยมวนเลย
รอรอจังหวะพี่จะมานานไม่ได้ดูแต่ในค่ลิปอย่างเดียว
นี ปา
ตามไปทุกที่นะคะ
ตามไปทุกที่คุณวะ สอยดาวก็มีเด้ ครับผม ถ่ายรูปน้ำแน่ละ
อันนี้อาตมากำลังพูดถึงการใช้ภาษา
ย้อนย้อนแสงจังหน่อยหนาวจะเป็นแหล่ๆนะมัน
ภาษาทางบุรีรัมย์เขาไม่พูดเหมือนบ้านเรา ทางบุรีรัมย์ทางสุรินทร์เขาจะพูดไม่เหมือนบ้านเรา
อ้าวลั่นปูนครับมือนี่บ่ไงครับบ่ไง
ทางแถบโน้นเขาจะพูดภาษาเขมรภาษาสวย
บ่ไงลั่นปูน แล้วก็มีไลฟ์สดกลุ่มปิดเหมือนเดิมครับผมพี่น้องครับ
ส่วนใหญ่ ภาษาอีสานก็มีปะปะปะปาย
มื้อนี้ขึ้นไปแต่เว้นเพราะว่า
นิดๆหน่อยๆพูดภาษาเขมร
มีโชว์ใหม่
มีล่ำถวายปะ
ที่นี่พระโคราชประเทศโอ้ยหัวกับโกนพระให้ วันพระมัดมาดโยมโกนหัวไปใหม่ๆนั่งบนธรรมาสน์นะโยมหัวมอจะถึงเต็น
นั่น เอา เป็นนาตะเวนติมือนี่ โอ้มีโชว์ใหม่ประสันมาพี่น้องครับ
อ่อนปัดปัดเหงื่อแตกสาตาสา
อย่าลืมนะครับเด้อ
พอดีลูกสาวเจ้าภาพ
มือแรกครับซื้อบัตรกลุ่มปิด จูดี้เหมือนเดิมนะครับผม
ลูกสาวเจ้าภาพเห็นทางพระทางโคราชประเทศเป็นห่วง
ร้านขายไม่ต้องพูดถึง
ก็เป็นห่วงเป็นใยพระคุณเจ้าคงจะร้อน
ร้านค้าร้านขายเต็ม
ก็เลยมาถามเป็นภาษาเขมร
ครับ
ภาษาเป็นภาษาเขมร
ฮะ จูดี้ครับ
พอมาถึงกับจงกระ จงกระ
อ่า
จงกระพระอาจารย์กระดาวไม้
เอาสวัสดีครับผมโมเมน
แม่พระอาจารย์บอกว่าโอ้อาตมาไม่กล้ากระเดาดอกโยม
ไอ้แหลม คนละคน
อาตมามาเทศไม่กล้ากระเดาดอก
คนละคน บอกคนละคน
ไม่ใช่ไม่ใช่จงกระพระอาจารย์กระเดาไม้ นั่นแหละโยมไม่กล้ากระเดาดอก
ถ่ายรูปหมูถ่ายรูปหมู
พระโคราชก็ฟังไม่ออกภาษาเขมร
ถ่ายรูปหมู
แม่ พออาจารย์บอกว่าไม่กล้ากระเดาดอก
ฮะ
โยมก็เลยไม่เอาพัดลมมาให้ พอไปถามคู่กันอีกองค์หนึ่ง อีกคู่กันองค์ก็ได้พัดลมไปเป่าเจ้าของเย็นฉ่ำไปอาตมาก็นั่งร้อนเหงื่อแตกตะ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  เขาว่าพระไม่ร้อนดอกว่า
ครับ
ไม่เข้าใจเรื่องภาษาจุงกระแปลว่าสวัสดีหรือว่านมัสการ
ครับ
พระอาจารย์กระเดาไม้แบบพระอาจารย์ร้อนไหม เนี่ยเพราะไม่เข้าใจภาษา
กับกล้อง
ก็จึงได้นั่งร้อน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้ฟัง ทางภาษาของอีสานด้วย
งาน ขอบคุณครับ
แต่ทุกวันนี้โยมภาษาอีสานไม่ต้องไปหาฟังไกลัดอก
คร บ
ทุกวันนี้เกลื่อน
ครับมึง
พูดสื่อสารกันรู้เรื่อง
แก้วละที แก้วละที
รู้เรื่องฟังชัด
โอ้ขึ้นเร็วแต่ว่า
เมื่อก่อนนี้มันไม่เหมือนสมัยนี้
เป็นจังได
อาตมาก็ไปได้ฟังอีสานอยู่จากกรุงเทพ
ตื่นแต่โดนไปได้จักคลิปแล้ว
ตื่นแต่เช้าๆพู้นแหล้วนอนต่อจนฮอดแลงค่ะ
แทนที่จะได้จากสารคามแทนที่จะได้จากขอนแก่นไม่ใช่
มาหอดจักโมง มาหอดนี่จักโมง
ไปได้ภาษาอีสานจากกรุงเทพ
โอ้เก้าโมง เก้าโมงนะไอ้จอดนอนอยู่เมืองพ้น
บางคนก็ได้เมียกรุงเทพได้ภรรยากรุงเทพ
จอดนอนอยู่เมืองพ้นตอนเก้าโมง
แต่งกับคนบ้านไหนโอ้แต่งคนกรุงเทพ
ขับรถมาไหวพี่น้องครับมาหอด
บ้านก็อยู่แถวไหนโอ้แถวสะพานควายว่ะ
เมืองพ้น ที่จริงมันอยากนอนตั้งแต่ออกจากท่าพระ
บ้านอยู่สะพานควาย
ขอนแก่นมาแล้วครับ ง่วงแห้งมาเนี่ยเอาไปเอามา
กรุงเทพสะพานควาย
หอดนั่นแหละครับเมืองพ้น
อาญาโยมที่เดินผ่านเดินมาเนาะ
จอดนอนเลยเกิดอะไรขึ้นแม่สุภาพโดนลุม
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ด้านทิศทางด้านซ้ายมือของเราถ้าเดินทางจากประตูทางด้านทิศตะวันออก
เอฟซีแม่สุภาพมาตะเวนเลยครับ
ด้านซ้ายมือจะมีที่โยมมองเห็นโยมผ้าไตรจีวรสังฆทานเหล่านี้พระไม่ได้มาขายดอกเด้อ เอามาจำหน่าย ญาติโยมบูชากัน ญาติโยมมาบูชากันมีธูปทองเทียน
ไปแล้วลงไฟเรียบร้อย
ญาติโยมมากราบสักการะขอคุณขอพรจากหลวงปู่ดีของเรา
ไฟเรียบร้อยแล้วครับสาดกันไล่แล้วครับเต็มแล้วครับ ด้านหน้าเต็มแล้วนะครับ
ซึ่งท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสซึ่งเป็นเกจิดังสมัยก่อน
มุมตำแหน่ง ที่ดีที่สุดเต็มแล้วนะครับผมเปิดเถอะ
คนแถบนี้มักจะรู้จัก รู้จักท่านเป็นอย่างดี
ตะเวนเลยวัน
และอีกองค์หนึ่งก็คือพุทธศิลาหรือว่าพุทธ
เขาก็จะไปกิน หาแนวกินนะครับทีนี้เราก็ไปหาแนวกินนะครับผม
พระพุทธรูปหิน
เดี๋ยวจะได้พอกันคลิปหน้าแล้วกันครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฮอดดีทวีศักดิ์กับน้องปอมแปมลาพี่น้องเพียงสำนีก่อนนะครับผม
พระพุทธรูปหินที่อยู่ประจำวัดวังหินของเราเป็นพระเก่าพระแก่โยม เป็นพระเก่าพระแก่ลูกหลานที่อยู่บ้านวังหินหรือว่าอยู่ใน
บ๊ายบาย